การแตกกันที่มีข่าวลือออกมาวิเคราะห์ออกมาไม่เป็นความจริงฮะ นะนักวิเคราะห์ไปดูประวัติเขาแต่ละคนเนี่ยนะฮะที่เขาวิเคราะห์เขาเรียนด้านไหนมาศึกษาด้านไหนมานะส่วนผมเนี่ยทำข่าวการเมืองมานะฮะแล้วก็พอรู้ว่าไส้ในพอรู้บ้างนิดหน่อย แต่รู้ความจริงไม่ได้แตกกันแต่ผมเรียนย้ำนะการเมืองคือละครละครคือการเมือง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ก็คงจะมาเรื่องของการเมือง นะตอนนี้ก็มีกระแสข่าวขึ้นมา หนึ่งเรื่องของการยุบสภาซึ่งผมเรียนไปก่อนหน้านี้แล้ว อีกเรื่องหนึ่งก็มีการปล่อยข่าวจากนักวิเคราะห์นะฮะบอกว่าอนุทิน นะฮะกับทางฝั่งของเนวินน่ะ แตกกันเรียบร้อยแล้ว
มันไม่เคยมีเรื่อง ถอนตัวหรือเรื่องยุบสภาใดๆนะครับก็ เรื่องคาสิโนจริงๆมันก็ ไม่ใช่เป็นเรื่อง ที่จะใช้คำว่าคาสิโนอ่ะ พอใช้คำว่าคาสิโน คนก็ตกใจ นะครับแต่ว่า พระราชบัญญัติหรือกฎหมายเนี่ยมันชื่อพระราชบัญญัติ สถาน
บันเทิงวงจร
บันเทิงครบวงจรนะครับถ้าเรามองไปในเรื่องของการ เสริมสร้างเศรษฐกิจนะครับการจ้าง คนให้มีงานทำการหมุนเวียนของเม็ดเงินการลงทุนเนี่ย มันก็จะลดความกังวลของพี่น้องประชาชนไปได้มากแล้วก็รายละเอียดต่างๆในเรื่องของการป้องกัน การ หมกมุ่นกับการพนัน หรือว่าการป้องกันให้ คนทั่วไปได้เข้ามานะครับมันมีรายละเอียดอยู่ในนั้นอยู่นะครับก็ เดี๋ยวค่อย เมื่อมันถึงเวลาควรก็คงจะต้องไปหารือกันต่อไปครับ
หัวหน้าอย่างสมัยประชุมก็ ก็ จะจะมีแต่สมัยประชุมหน้าจะเห็นคุณภราดรมาพูดแบบ พูดเป็นในในเมื่อวานนะครับว่าอาจจะสมัยประชุมสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ยมันไม่น่าจะมี อยู่ถึง เหตุ
ยังยังไม่เคยได้ยิน
ครับ
ท่านภราดรพูดเมื่อวานค่ะท่านท่านพูดในที่ประชุมค่ะอาจจะไม่มี
ท่านรองแบต เหรอ พูดว่า อ๋อท่านก็คง
สมัยหน้า
พูด ผมไม่ไม่ได้ยินเลยไม่ได้เห็น สีหน้าท่าทาง นะครับยังไม่ได้คุยกับท่านเลย
ซึ่งข้อได้ ซึ่งข้อเท็จจริงการเมืองมันก็ไม่น่าจะมีเหตุปัจจัยที่จะเป็นเช่นนั้น
ผมว่าทุกอย่างมันก็พูดคุยกันได้หมด
ครับ
นะครับแล้วก็ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ บอกไว้แล้วว่าท่านก็จะ ใช้เวลาหารือกับทางหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลมากขึ้น ทุกครั้งที่มีการหารือโดยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันก็ไม่เคยมีอะไรที่ ไม่ ตกลงกันไม่ได้หรือว่ามีความขัดแย้งใดๆกันเลยนะครับทุกพอท่านนายกรัฐมนตรี เชิญหารือทุกคนทุกคนก็ พยายามที่จะ ทำทุกอย่างเพื่อจะให้ความร่วมมือแล้วก็ให้ให้เกิด ความสำเร็จตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีอยู่แล้ว
ก็แปลว่าการเมืองหลังสงกรานต์นี่ก็จะชุ่มฉ่ำไม่ไม่ร้อนแรงใช่ไหมอย่างที่มีคนวิเคราะห์กัน
จริงๆมันไม่มีความร้อนแรง อะไรหรอกครับทุกอย่างมีเหตุมีผล แล้วก็ถ้าใช้เหตุใช้ผลในการ พูดคุยหารือกันทุกอย่างมันก็จะจะมีทางออกนะครับ ก็ก็ทุกที่ผ่านมามันก็มีทางออก ทุกครั้งนะครับ คุยแล้วคุยใครนะ คุยท่านเนวินคุยทุกวันอยู่แล้วคุยโทร มี มีอะไรก็คุยกันทุกวันเรื่อง รถแข่งเรื่องบอลเรื่องอะไรก็คุยคุยไปเรื่อย
ก็สบายใจตรงที่ว่าท่านรองหัวหน้า รองรองนายกซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ได้ออกมาพูดแล้วว่าที่ที่ท่านเลขาออกมาพูดไม่ใช่มติพรรคนะครับ ประมาณนั้นครับ
แต่แต่ที่สำคัญคือระดับเลขาธิการพรรคเนี่ยมันก็รองจากหัวหน้าแล้วอะค่ะ
ครับก็ก็ยังไงก็ยังรองกว่าหัวหน้าไงครับ ฟังหัวหน้าครับ
คือเห็นเห็นในพรรคเองเขาก็ออกมาเรียกร้องเลยว่าเออไหนๆก็อย่างนี้แล้วก็ขับออกไปเลย
โอ้ไม่หรอกครับ คือจริงๆแล้วคือการอยู่ร่วมกันนะครับมันมันต้องคุยกันนะครับบางท่านก็อาจจะเนี่ยอย่างอย่างที่บอกนะฮะบางท่านก็จะมีความคิดเห็นว่า ไม่อยากอยู่ก็ออกไปเลยอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าด้วยด้วยความมีเป็นเสถียรภาพของรัฐบาลแล้วเนี่ยยังไงยังไงเราก็ต้องอยู่ด้วยกันอย่างนี้ครับแล้วก็จริงๆแล้วอยากต้องต้องมีการพูดคุยกันมากกว่า
ในส่วนของพรรคเพื่อไทยนี่เมื่อเขาขอโทษแล้วคือจบใช่ไหมครับ ไม่ต้องรับผิดชอบอย่างอื่นใช่ไหม
ก็ท่านหัวหน้าบอกจบก็คือจบครับ
เพราะถ้าร่างกฎหมายบ่อนฉบับนี้ไม่ผ่าน นายกรัฐมนตรีจะมีทางเลือกสองทางเท่านั้น หนึ่งก็คือลาออก สองยุบสภา ปรากฏว่า ก็เห็นสภาพอาการ ผมฟังคุณอุ๊งอิ๊งสัมภาษณ์ พยายามฟังหลายรอบเพื่อความเข้าใจ ซึ่งจะต้องแปลเนี่ยนะครับ พูดภาษาไทยแต่ต้องแปลหลายรอบมาก แปลความได้ว่า พรรคร่วมเขาไม่เอาด้วย เพราะฉะนั้น จึงได้ตัดสินใจอย่างกล้าหาญก็คือไม่กล้า แต่ไม่ได้หยุด ใช้คำว่าเลื่อนแต่ไม่ได้ถอน บางคนก็บอกว่า ไอ้พวกต่อต้านคาสิโน พวกนี้พวกขี้อิจฉา ผมอยากจะบอกบรรดาพระท่านว่า ไม่มีใครอิจฉาคนตกนรกหรอกผมจะบอกให้ คนที่อยู่ในนรกอาจจะไปอิจฉาคนขึ้นสวรรค์ แต่คนตกนรก ตัวเองยังลงกระทะทองแดงบอกมีคนจะอิจฉามัน แน่จริงอย่าหยุด มันต้องเจอพลังเม็ดถั่วเขียวเนี่ยพวกนี้ เพราะฉะนั้นการเลื่อนออกไป ก็มิได้หมายความว่าเขาจะหยุด พี่น้องประชาชนที่มีความตั้งใจ ใส่เสื้อขาวออกจากบ้าน ท่านอย่าได้เปลี่ยนใจ เขาต้องถอนกฎหมายฉบับนี้ออกไปไม่ใช่เลื่อนต้องถอนออกไป เพราะว่าเลื่อนคือความหมายอะไรพี่น้องที่ไหน วันพรุ่งนี้ ก็จะเสนอกฎหมายฉบับอื่นขึ้นมาพิจารณาแทน แล้วร่างเรื่อง Entertainment Complex ก็อยู่ในวาระที่หนึ่งต่อไปนะ สภาปิดสมัยประชุม พอเปิดสมัยประชุม Entertainment Complex บ่อนคาสิโนยังเป็นวาระแรกอยู่พี่น้องที่เราทั้งหลาย เมื่อเขาพูดชัดเจน ว่าเลื่อน เราจะไปเลื่อนตามเขาได้ยังไง เราไม่เลื่อนนัดยังไงไปสภาก็ไปอย่างนั้น เราไม่ใช่คุณบุญเลื่อนนี่ เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า พวกนี้ดูอาการประชาชน ว่าเมื่อไหร่มันจะเผลอ เห็นไหมครับ ผลประโยชน์ไทยกัมพูชาห้าสิบห้าสิบพอทักท้วงมา เปลี่ยนเปลี่ยนจุดปล้น ไอ้นี่ไอ้นี่ บรรดาเจ้าทรัพย์ตื่นแล้ว หวังนะครับไม่ใช่คิดว่าจะไม่ปล้นนะ เอาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเลี้ยวมาปล้น
ช็อกคนไทยทั้งประเทศเลยเนาะเออเราไม่เคยเห็นประเพณีแบบนี้เลยนะว่า คนที่มีอายุมากกว่าหรือเป็นผู้ใหญ่มากกว่าแล้วไปรดน้ำเอ่อให้กับคนอายุน้อยกว่าเนาะแต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นอะกับรัฐบาลเอ่อออเนี่ยคือวันนี้ ที่เราเห็นภาพออกมาเราก็ตกใจเนาะว่าเฮ้ยเมืองไทยเนี่ยเราประเพณีสงกรานต์เนี่ยเรามีการรดน้ำผู้ใหญ่แล้วก็เด็กอะนะคะอายุน้อยก็รดน้ำผู้ใหญ่ขอพรจากผู้ใหญ่แต่ว่าภาพที่ออกมาวันนี้คือเออนายกออเนี่ยแล้วก็มีผู้ใหญ่ไม่ว่าจะอายุเนี่ยหลักขึ้นแบบ หกเจ็ดสิบกันทั้งนั้นเลยค่ะมารดน้ำให้นายก เป็นผู้ใหญ่มาลดให้กับเด็กนะอันนี้ มันจะถือว่า เป็นการแช่งตัวเองไหมเนี่ย <laughs> คือทีนี้เจ๊ก็เลยเอ้ยมันมีด้วยเหรอประเพณีที่ผู้ใหญ่ไปรดน้ำคนอายุน้อยกว่าเจ๊ก็เลยไปอ่ะไปให้ถาม Chat จี พี ที เนาะไปถาม เอ ไอ Chat จี พี ที ว่าเออมันมีประเพณีอย่างนี้ไหมเพราะปกติอะสงกรานต์มันก็คือเด็กรดน้ำผู้ใหญ่ใช่ไหมคะแต่พอ Chat จี พี ที บอกว่าถูกต้องประเพณีที่ถูกต้องคือเด็กรดน้ำผู้ใหญ่แต่ว่าเออถ้าผู้ใหญ่มารดน้ำให้เด็กกว่าก็ไม่ถือว่าเออผิดอะไรแต่ว่ามันผิดแปลกไปจากธรรมเนียมหรือพิธีการนะคะอันนี้ ChatGPT บอกก็คือไม่ได้ผิดไม่ได้มีข้อห้ามนะคะแต่ว่ามันผิดประเพณีแปลกจากประเพณีที่เราปฏิบัติกันมานะคะแต่ว่านะเจ๊จะบอกให้ว่า ChatGPT อ่ะมันเป็นฝรั่งนะมันจะรู้ได้ยังไงเนี่ยว่าเอ่อคนไทยอ่ะเห็นภาพนี้แล้วจะรับกันได้หรือเปล่าแต่น้อยๆนี่อย่างน้อยเลยอ่ะเจ๊เห็นแล้วเจ๊รับไม่ได้จริงๆอ่ะเพราะว่า มัน มันดูแล้วมันรู้สึกเฮ้ย คือด้วย อำนาจเงินหรืออะไรหรืออะไรหรือเพียงแค่คำว่าเป็นนายกอะไรแบบนี้ค่ะแล้วทุกคนก็ต้องแบบมาทำแบบนี้แล้วเขาเต็มใจทำกันด้วยหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันดูแล้วมันก็ไม่ใช่ประเพณีที่ถูกต้องฉะนั้นน่ะเอ่อภาพนี้ที่ออกไปอ่ะถ้าเด็กๆหรือคนรุ่นใหม่ๆที่เอ่อได้เห็นนะคะก็ ที่ไม่เคยสนใจว่าเออพิธีในวันเอ่อสงกรานต์ที่ไปรดน้ำผู้ใหญ่เนี่ยแต่กลายเป็นภาพแบบนี้ออกมามันคือถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะคะอันนี้มันก็สำหรับคนรุ่นเก่าที่เป็น baby boomer อย่างเราเนี่ยเรารู้สึกเฮ้ยมันใช่หรอคนที่ไปรดน้ำเนี่ยก็คือ baby boomer Gen X ไปรดน้ำให้ Gen Y อะไรแบบนี้ค่ะก็สะเทือนใจกับภาพที่เห็นวันนี้มากนะคะแล้วก็ฝากไว้ค่ะประเพณีที่ไม่ดีอ่ะโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้นำของประเทศอะค่ะคือถ้าคุณไม่ได้ยึดติดว่าคุณเป็นนายกคุณไม่ได้ยึดติดในอำนาจการที่คุณเป็นผู้น้อยอ่ะคุณน่าจะ เอ่อไม่ต้องลดก็ได้หรือเอ่อคุณจะลดคุณก็อย่าทำออกสื่อมาให้คนทั้งประเทศเห็นว่าไอ้สิ่งที่คุณทำอ่ะมันคือคนที่ไม่รู้จักธรรมเนียมประเพณีคือเหมือนกับ ไม่อยากจะพูดเลยนะว่าพ่อแม่ เปล่าถึงได้เป็นอย่างนี้อะไรแบบนี้ค่ะก็ เรื่องจริงก็คือเรื่องจริงนะใครก็ที่รักออเนี่ยนะคะก็อย่ามาด่าเจ๊นะเพราะเจ๊อ่ะเป็นคนรุ่นเก่าแล้วก็ยังมีความรู้สึกกับประเพณีแบบเดิมๆของไทยประเพณีที่งดงามผู้น้อยนะคะอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่อะไรเงี้ยอันนี้คือความดีงามของสังคมไทยของวัฒนธรรมไทยรวมถึงประเพณีไทยฉะนั้นน่ะมันยิ่งทุเรศมากเลยขณะที่ตัวเองพยายามจะโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์แต่สิ่งที่ตัวเองทำออกมาเนี่ยคือแม่งทำลายทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวเอาผ้าไทยไปทำลายจะจนมันป่นปี้น่าจะไม่มีใครอยากซื้อผ้าไทยใส่แล้วยังมีประเพณีที่แบบผู้ใหญ่แม่งมารดน้ำให้แล้วก็ยกมือไหว้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็มาบ่นอีกเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ไม่อยากเห็นภาพนี้จริงๆนะแต่ว่ามันมาแล้วก็ต้องออกมา complain หน่อยคอมเมนต์เพราะว่าพี่เจ๊ว่าผู้หญิงคนนี้เออเป็นคนที่ไม่รู้จักกาลเทศะจริงๆแล้วก็ อันนี้มันเป็นเรื่องยากก็เลยกลายเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะก็ใครจะด่าเจ๊ก็ไม่เป็นไรนะคะก็อันนี้เจ๊ก็พูดความจริงแล้วเจ๊ก็รู้สึกรับไม่ได้ก็เลยอยากจะมาบ่นค่ะ
กระแสข่าวที่เกิดขึ้นจากนักวิเคราะห์ดังกล่าวปรากฏว่าอนุทินชาญวีรกูลฮะก็ปัดบอกว่าไม่มีสัญญาณการยุบสภา นะ แล้วก็บอกว่าพรรคร่วมรัฐบาลปึกกันอยู่คุยกับเนวินแล้วนะฮะ แล้วก็ ตอบโต้นะครับเรื่องการถอนตัวออกจากรัฐบาลเนวินก็พูดแต่เพียงว่าอย่าพูดถึงคาสิโนนะพูดแล้วตกใจ นะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นส่วนนักวิเคราะห์ ก็วิเคราะห์กันไปต่างๆนานาโดยเฉพาะเรื่องของการยุบสภา นะครับถ้าเกิดมีการถอนตัวเกิดขึ้น และประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องการแตกกัน ระหว่างอนุทินชาญวีรกูล นะครับแล้วก็ เนวินชิดชอบ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่ ลูกของเนวินชิดชอบ นะครับและกรุณาชิดชอบ นะ ซึ่งเป็นหลานของคะแนนสุภา พ่อเลี้ยง คะแนน ที่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ บริษัทเชียงใหม่คอนสตรักชั่นนะ ได้ออกมาพูดไม่เห็นด้วย เกี่ยวกับ Complex Entertainment นะเรื่องของคาสิโนที่ไม่เห็นด้วย นะครับ เอาว่าง่ายนักวิเคราะห์ที่พูดถึงตอนนี้เรื่องของการยุบสภาซึ่งผมบอกไว้แล้วไง ว่าถ้าถอนตัวเมื่อไหร่ยุบสภาเมื่อนั้น นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มพูดกันเยอะเรื่องการยุบสภา <laughs> ก็คือนักวิเคราะห์คือนักวิเคราะห์ นะครับ ถ้ากฎหมายนี้ไม่ผ่าน กฎหมายคอมเพล็กซ์ไม่ผ่าน สิ่งที่ตามมาคือยุบสภาผู้แทนราษฎรซึ่ง หุ้นส่วนคิดว่าเขาจะยอมให้ยุบไหม เขาจะยอมให้ผ่านไหม นะแต่ที่แน่พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคยืนยันว่ารวมไทยสร้างชาติให้ผ่านแน่นอน นะ อนุทินยืนยันว่าก็ให้ผ่าน นะ นั่นสรุปง่ายๆนะที่เราเห็นตอนนี้เลยก็คือเขาตกลงกันแล้วซึ่งผมบอกแต่แรกแล้ว ส่วนลูกชายของเนวินนะออกมาพูดปราศัยกลางสภาไม่เห็นด้วย นะ นักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองที่เรียนกับผมลูกศิษย์ผมหลายคนบอกเสมอการเมืองคือละครละครคือการเมืองเห็นไหมพูดเสร็จเรียบร้อยออกมา จูบกันต่อ เป็นแบบนี้มาเกือบสองปีแล้วไม่ใช่รัฐนี้รัฐแรกนะเป็นแบบนี้เกือบสองปีแล้ว นะครับนั่นหมายความว่าการแตกกันระหว่างเนวิน การแตกกันระหว่างอนุทินเป็นไปไม่ได้เขาเป็นเพื่อนกันสนิทกันมากเตะตูดกันได้สบายมาก นะฮะนักวิเคราะห์แม่งพูดไปเรื่อยนะฮะว่าไปเรื่อย ส่วนยุบสภาเกิดขึ้นหรือไม่ยังไม่เกิดขึ้นในเวลานี้ แต่มีโอกาสจะเกิดขึ้นแต่ยังไม่ใช่เวลานี้ นะฮะทำไมเพราะนู่นฮะเรื่องนี้จะไปเปิดสภาอีกรอบนะฮะประมาณกลางหรือปลายเดือนกรกฎาคมนู่นนั่นหมายความว่าในระหว่างนี้จะไม่มีการยุบสภาเด็ดขาด นะ และมันยังมีเวลาอีก หลังจากที่ผ่านเดือนกรกฎาคมอีกหนึ่งร้อยแปดสิบวันหนึ่งร้อยแปดสิบวันสภาล่างนะครับและอีกหนึ่งร้อยแปดสิบวันของสภาสูง สภาสูง นะก็มีรายงานว่าทักษิณก็พยายามบี้ ที่จะให้ประธานกรรมาธิการเนี่ยเป็นคนของตัวเองแต่ทราบว่าไม่ประสบความสำเร็จ นะในส่วนของสภาสูงหรือวุฒิสภา ตอนนี้ก็ว่าจัดกันหนักอะนะครับคนต่อต้าน นะที่ผ่านมาก็มีการเคลื่อนไหวตอนนี้ก็เป็นส่วนใหญ่กำลังก็เป็นของกองทัพธรรม นะถึงแม้ว่าจะมีแกนนำเข้ามานะก็กำลังยังไม่พอพูดง่ายๆไม่เหมือนยุคสมัยพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ไม่เหมือนอ่าสมัยกบปส ยังไม่มากขนาดนั้น นะทำให้กำลังการเคลื่อนไหวณเวลานี้มันยังไม่แรงพอ เหมือนในอดีตที่ผ่านมานะครับการแตกกันที่มีข่าวลือออกมาวิเคราะห์ออกมาไม่เป็นความจริงฮะ นะนักวิเคราะห์ไปดูประวัติเขาแต่ละคนเนี่ยนะฮะที่เขาวิเคราะห์เขาเรียนด้านไหนมาศึกษาด้านไหนมานะส่วนผมเนี่ย ทำข่าวการเมืองมานะฮะแล้วก็พอรู้ว่าไส้ในพอรู้บ้างนิดหน่อย แต่รู้ความจริงไม่ได้แตกกันแต่ผมเรียนย้ำนะการเมืองคือละครละครคือการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหทัยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไปสงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้าสงกรานต์สงกรานต์ญาติมิตรได้คืนย้อนมา
Songkran, Songkran, Songkran is our delight.
สงกรานต์สงกรานต์ put all sorrows to flight.
Songkran, Songkran, our families to treasure. Songkran, Songkran, kindred meet together.
送干送干，人人喜笑颜开。
松干，松干，艰难困苦不再。松干，松干，阖家团圆欢乐。松干，松干，亲朋好友相会。
ソンクラン Songkran, さあ楽しもう。 Songkran, ソンクラン苦しみ消そう。ソンクランソンクラン家族揃う。ソンクランソンクランみんなで祝おう。
송크란 송크란 기쁨이 가득해. 송크란 송크란 근심 사라져요. 송크란 송크란 온 가족 모여서 송크란 송크란 행복이 넘쳐요. 송크란
Songkran, halina't magsaya. Songkran,
송크란
limutin ang dusa.
송크란
Songkran, pamilya'y kasama. Songkran, Songkran, lahat nandito na.
Songkran
สงกรานต์
Trái tim đắm chung niềm vui.
สงกรานต์
Songkran
Gió bay xóa đi muôn phiền. สงกรานต์สงกรานต์ Tết sum vầy ta hát ca. สงกรานต์สงกรานต์ Tết đoàn viên đến mọi nhà.
Songkran, Songkran, mari bergembira.
Songkran, Songkran, hilangkanlah duka.
Songkran, Songkran, keluarga semua.
Songkran, Songkran, gembira bersama.
สงกรานต์
Songkran,
စိတ်ကြည်နူးပြုံးပျော်ပွဲ
Songkran,
สงกรานต์နှစ်သစ်ကြိုဆိုတဲ့ချိန် สงกรานต์สงกรานต์အားလုံးပျော်ရွှင်ဆုံးချိန် สงกรานต์สงกรานต์နွေဆုံးတူပျော်ဖို့ပွဲ Songkran, Songkran, wir feiern flott und froh. Songkran, Songkran, Leid wird beseitigt so.
สงกรานต์สงกรานต์ Familie wunderbar สงกรานต์สงกรานต์ Verwandte alle da.
สงกรานต์
Songkran,
Tempo de alegria.
Songkran,
Songkran,
adeus tristeza, adeus.
Songkran,
Songkran,
famílias, amigos. Songkran, Songkran, todos estamos juntos.
Songkran, Songkran,
Да здравствует Сонгкран, Сонгкран, Сонгкран.
Гоните прочь печаль. Сонгкран, Сонгкран, ликует вся семья. Сонгкран, Сонгкран, и вместе все друзья.
สงกรานต์สงกรานต์ فرح يزهو القلوب. สงกรานต์สงกรานต์ تذوب الأحزان. สงกรานต์สงกรานต์ تفرح أسر معا. สงกรานต์สงกรานต์ يعود الأقارب.
Songkran Songkran আনন্দের অনুষ্ঠান। সংক্রান সংক্রান সব দুঃখের অবসান। সংক্রান সংক্রান পরিবারের খুশি। সংক্রান সংক্রান ঘরে ফেরার হাসি।
Songkran, Songkran,
Nos alegra el alma.
Songkran, Songkran,
Adiós a las penas.
Songkran, Songkran,
Tiempo de juntarnos.
Songkran, Songkran, con nuestros queridos.
Songkran, Songkran, partageons le bonheur.
Songkran, Songkran, plus jamais de malheur.
Songkran, Songkran, bonne fête de joie. Songkran, Songkran, famille, amis et moi.
Songkran, Songkran, تو میمانی به یاد. Songkran, Songkran, از غم شدیم آزاد. Songkran, Songkran, سازی نوا سرداد. Songkran, Songkran, جشن است و دلها شاد.
Songkran,
Songkran,
mari bergembira.
Songkran,
Songkran,
hilangkanlah duka.
Songkran, Songkran, keluarga
สงกรานต์ Songkran, gembira bersama. Songkran,
Songkran,
gioia e felicità.
Songkran,
Songkran,
il pianto sparirà. Songkran,
Songkran,
festeggia con i tuoi.
Songkran, Songkran,
E poi va con chi vuoi.
Songkran, Songkran, खुशी का है त्योहार। Songkran, Songkran, सब सारे दुख मिटे। Songkran, Songkran, पूरे घर में खुशी। Songkran, Songkran, अपनों की वापसी।